สวัสดีค่ะ ได้ยินไหมเอ่ย สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวสุภดีมัทนานะคะ ชื่อเล่นชื่อสุ อยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่หกทับหกเลขที่ห้าขอไข่ค่ะ ก็วันนี้เราจะมาเรียกตัวแทนตัว <laughs> เรียกตัวเอง เรียกแทนตัวเองว่าสุนะคะทุกคน เพื่อให้เป็นการสะดวกและคุยกันได้ง่ายขึ้นเนาะก็จะมีเสียงตืดๆนิดหน่อยเนาะ ก็เป็นการแจ้งเตือนเนาะข้อความด้วยความที่วันนี้นอนน้อยนิดหนึ่งแล้วก็อัดงานต่อให้เสร็จนะทุกคน ก็นะคะ อย่างแรกเราก็จะมาเจอในเรื่องในข้อ สามสิบห้า นะคะจะเป็นเรื่องของ if clause ก็โจทย์ว่าบอกมาว่า if the help dot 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 in time the experiment dot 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 tomorrow afternoon ซึ่งประโยคนี้นะคะก็จะเป็นในเรื่องของอ่า if clause ซึ่ง if clause ของเรามีทั้งหมด สาม ตัวหลักๆนะคะ ก็คือ verb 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 one will do verb do will verb do would see had three would have three นะคะ ซึ่งตัวประโยคนี้นะคะก็จะบ่งบอกได้ว่าดูในตัวของ in time นะคะ ตัว in time จะบ่งบอกในเรื่องของเวลา เวลาจะบ่งบอกในเรื่องของอดีต ซึ่งแปลว่าในเวลานะคะ แล้วก็ตัว tomorrow at ตัว tomorrow afternoon นะคะ จะบ่งบอกเวลาในเรื่องของอนาคตที่แปลว่าพรุ่งนี้บ่าย จากโครงสร้างนะคะ if clause บวกประธาน บวก dot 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 แล้วก็บอกเวลาในอดีต แล้วก็คอมมาประธาน dot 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 บวกเวลาในอนาคต ซึ่งตรงในเรื่องของ tense อ่า past past perfect นะคะทุกคนอาจจะสะกดผิด past perfect P E R F E C T นะคะ รีบเขียนไปหน่อย ซึ่งถ้าอันนี้ของ past perfect ต้องตรงกับตัว if clause ตัวที่ สาม ก็คือ had three would have three ก็ตรงกับ choice ข้อที่ ห้า นะคะทุกคน ต่อไปข้อ ห้าสิบหก อ่า Tourist is a, is a growing industry industrial อ่านจะผิดนิดนึงนะ ต้องขออภัย international state state statistics from nineteen fifty-eight show fifty-five million tourists uh, in that year. Tomorrow uh, sorry twenty years last the figures were four times that number. ซึ่งดูจากรูปประโยคนะคะ ก็จะเป็นโครงสร้างจะจัดอยู่ในรูปของ tense present con ก็คือประธานบวก verb verb ก็คือ is a growing ซึ่งเป็น present con ก็คือ verb to be บวก verb ing นะคะ แล้วตัวข้างหลังมันต้องตามด้วย noun ซึ่งตอนนี้นะคะมันอยู่ในรูปของเอ่อ adjective ต้องเปลี่ยน adjective เป็นในรูปของ noun ก็คือตรงกับข้อหนึ่งก็คือ industry นะคะ ต่อไปข้อ แปดสิบ ตัวนี้จะพูดคล้ายๆกับตัว if clause สามารถนำหลักของ if clause มาใช้ได้ จากประโยคเนาะ nobody has known before the uh, present presentation that Jane and her sister will review the advert, advert award for outstanding scholarship. Outstanding นะคะ แปลว่าโดดเด่น scholarship แปลว่าทุนการศึกษา ดูจากรูปประโยคนะคะ หลัง nobody มันอยู่ในรูปของ had known had จะเป็นในรูปของอดีตนะคะ อาจจะตรงกับตัวตัวที่สาม if clause ตัวที่สามสามารถนำหลักนั้นมาใช้ก็คือ had three บวก had three would have three นะคะ สามารถนำหลักนั้นมาใช้ได้ก็จะเป็น would จากแก้ will เป็น would ก็ตรงกับข้อสามนะคะที่ที่ผิดนะคะทุกคนก็จะแก้ no new no เนาะถูกแล้วช่องสามต่อไปข้อห้าสิบแปดตัวนี้จะดูในรูปคล้ายๆ ตัวนี้ก็จะคล้ายๆกับข้อห้าสิบหกก็คือดูโครงสร้างของประโยค when บวกด้วย noun นะคะทุกคน The price of of gas list its impact show people travel how good or cheap and how people formula their budget. ตัว the price of gas นะคะ จะจัดอยู่ในรูปของ noun phrase คือกลุ่มคำที่ทำหน้าที่เป็น noun ซึ่งอยู่ในรูปของเอกพจน์ ดังนั้นตัวที่ตามด้วยตามหลังเอกพจน์นะคะ ต้องเติมด้วย s ถึงจะถูกตามหลักของโครงสร้างของไวยากรณ์หรือ grammar นะคะทุกคน จาก list ก็จะเติม s ก็เป็น lists คือตัวที่ผิดก็คือข้อสองนะคะ ต่อไปก็จะเป็น reading นะคะทุกคน ตัวนี้สุขออนุญาตไม่อ่าน แต่ว่าสามารถจับจดตัวแปรได้เลยนะคะ ไม่อ่านเหรอ ก็ไม่อ่านนะ สุก็จะพาไปเลยด้วยความรวดเร็วนะคะทุกคน ก็จากเนื้อเรื่องนะคะ ก็คือเขาบอกว่า ก็คือมันจะเป็น คือเขาบอกว่า Many of us believe that person might become less activity active as has grown older. คือพวกเราหลายคนเชื่อว่าจิตใจของบุคคลนั้นนะคะ ก็จะกระฉับกระเฉงน้อยลงหลังจากที่เขาเติบโตขึ้น ซึ่งแต่สิ่งไม่เป็นความเป็นจริงของดรนะคะ ก็เขาบอกว่ามันเป็นทางทั้งสมาชิกและการทดลองค่ะ จากศูนย์ศูนย์ผู้สูงอายุแห่งใหม่ณโรงพยาบาลทหารผ่านศึก เธอได้ศึกษาการทำงานของเนี่ยเกี่ยวกับทางด้านจิตใจมาหลายปีแล้ว ตัวอย่างเช่น การศึกษาชิ้นงานหนึ่งของเธอเกี่ยวข้องกับฝาแฝดอายุฝาแฝดทั้งหมด หนึ่งร้อยสามสิบหก คู่ ซึ่งได้รับการตรวจเป็นครั้งแรกเมื่ออายุตอน หกสิบ ปีค่ะ ขณะที่จาวิกนะคะได้ทำการศึกษาฝาแฝดทำให้ได้ศึกษาฝาแฝดในช่วงอายุตั้งแต่ เจ็ดสิบถึงแปดสิบ ปี จิตใจของพวกเขาแบบลดลง ลดลงตามที่คาดไว้ อย่างไรก็ตามความเร็วของจิตใจของเขานะคะ ก็มีการลดลงบ้าง ซึ่งหมายความว่าต้องใช้เวลานานมากในการทำงานแบบเขาเรียกว่าอะไร นานมากในการทำงานของจิตใจสติปัญญา ในช่วงหลายๆปีที่ผ่านมาจะเห็นได้ว่าความสามารถ ความสามารถนะคะ ในทางด้านของปัญญาในช่วงหลายๆปีที่ผ่านมา โดยเฉพาะการศึกษาของจาวิกนะคะ แสดงให้เห็นว่าความรู้สึกหรือความสามารถในการให้เหตุผลไม่ได้ลดลงเลย แต่สิ่งที่จริงไม่ตั้งแต่ในยุคของ สามสิบถึงสี่สิบ แล้วก็ยุค หกสิบถึงเจ็ดสิบ เช่นเดียวกันนะคะ สำหรับการเรียนรู้จากการศึกษาของดร.จาวิกนะคะ และหลายๆคนแสดงเห็นว่าสิ่งเก่าๆมีค่าเท่ากันนะแม้ว่าจะหนุ่มสาวอย่างไรก็ตามสิ่งที่เราเห็นได้ว่าความทรงจำส่วนใหญ่แบบมีทั้งจำได้และก็จำไม่ได้ขึ้นอยู่กับนั่นแหละเนาะ แต่ว่ามันก็จะมีบางเคสที่จะมีปัญหาในเรื่องของเกี่ยวกับทางด้านจิตใจปัญญาเนาะ แล้วก็ด้วยความชราภาพด้วยแหละ แต่เขาก็มีการ ใช้วิธีการโต้ตอบแล้วก็การให้การปรึกษาในการบำบัดเพื่อการรักษาทางจิตวิทยา แล้วก็การให้ยาเพื่อสู้กับภาวะซึมเศร้านะคะทุกคน ก็ตกตัว reading นะคะ ในการทำข้อสอบในข้อ หนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ด อ่า เขาถามว่า what is the best title of the page uh, pass the passage นะคะทุกคน ก็
ทุกคนเราอัดมานานมาก แต่ กล้องของเราดับกลางคัน โอ้ย
เลยเต้อ่ะทางนั้นอ่านต่อ What is the best uh, title for the page อ่า What is the best title of the page ก็ข้อแรกนะคะ Sign of Senility สัญญาณของคนชรา หัวข้อนี้สุว่ายังไม่ชัดเจน คือจากเนื้อเรื่องที่อ่านมาทั้งหมดเนาะ คือมันกล่าวถึงในเรื่องของความสามารถทางปัญญาแล้วก็จิตใจนะคะ ที่บ่งบอกได้ว่าคนชรายิ่งแก่มียิ่งหรือยิ่งแก่พูดไม่เพราะเลยสุยิ่งโตประสิทธิภาพในเรื่องของสติปัญญาความกระฉับกระเฉงนั้นก็จะลดลง ดังนั้นข้อที่ถูกต้องก็น่าจะเป็นข้อ สี่ แต่ว่าข้อ สอง นะคะ มันแปลว่า loss of memory in old people การสูญเสียความทรงจำในคนชรา mental function functioning of aging aging person การทำงานของจิตใจของผู้สูงวัย ห้า Senility in America social society ความชราภาพในสังคมอเมริกา ซึ่งสำหรับสุนะ ถ้าที่ที่อ่านมาทั้งหมดอะข้อที่น่าจะถูกมากที่สุดคือข้อ สี่ นะคะ ก็สำหรับการการพาทำข้อสอบทั้งหมดนี้นะคะ ก็เป็นประมาณนี้ สุก็ได้พยายามอย่างเต็มที่ตามความสามารถที่สุมีนะคะ ก็ถ้าเกิดข้อผิดพลาดประการใด แปลผิดอ่านผิดอ่านไม่ถูก ก็ได้ทำเต็มที่แล้วจริงๆ เนาะอาจจะมีบางคำที่เป็นศัพท์ทางวิชาการบ้างที่อาจจะไม่เคยเจออ่านไม่ถูกแปลไม่ถูกอะไรอย่างนี้ก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ ก็รบกวนครูขอให้คะแนนหนูเยอะๆด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย